จากคลิปนี้นะทุกคนก็ตามน้องขุยอันมา เพราะว่าน้องขุยอันมาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะทุกคน น้องขุยอันเองก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากมายนะทุกคนแค่พิมพ์คำว่า 555 แค่นั้นเองนะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำอาหารนะทุกคน ยอดดูก็3 ล้าน 2นะเขาก็ผูกชิงช้าแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาเพื่อทำอาหาร แล้วน้องขุยอันก็มาคอมเมนต์นะแล้วก็มีเพื่อนๆตามมาคอมเมนต์ตอบกลับน้องขุยอันอีกเป็นร้อยเลยนะครับ มาดูคอมเมนต์ตอบกลับของเพื่อนๆนะทุกคนทั้งหมดนี้คือคอมเมนต์ตอบกลับทั้งหมดเลยคอมเมนต์แรกเขาก็บอกว่ามาได้ไงก่อน555และเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามาดูแล้วจะไปลองทำใช่ไหมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามาได้ไงเนี่ยลองทำดูนะน้องสาว และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากะแล้วน้องต้องเห็น repost ไป พี่แจน repost ต่อแล้วน้องก็มา มาดูเม้นต่อมาเลยนะทุกคนเม้นนี้ก็บอกว่าเธอได้คอนเทนต์แล้ว และเม้นต่อมาก็บอกว่าหนูมาได้ไงลูก อีกเม้นต่อมาของเพื่อนๆเขาก็บอกว่าตามคนสวยมา และเม้นต่อมาก็บอกว่าชอบละสิลองทำดูบ้าง อีกเม้นต่อมานะทุกคนเม้นนี้เขาก็บอกว่าตัวจริงตัวปลอมครับเนี่ยว่าไงเอ่ย มาดูคอมเมนต์กันต่อเลยนะทุกคนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเธอชอบอะไรแบบนี้เหรอ และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ท่องยุทธจักรประเทศไทยกับเขาด้วย ต่อด้วยเม้นต์นี้อีกนะทุกคนเม้นต์นี้ก็บอกว่าทำกับข้าวให้ FC กินหน่อยเอาแบบนี้เลยนะ เนื่องจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่ตอบกลับมามีเป็นร้อยนะทุกคนก็ต่ออีกสักคอมเมนต์หนึ่งก็แล้วกันคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าน้องอย่าทำตามนะคะ ยิ่งซนๆอยู่ด้วย และอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าอย่า